สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เตียงแพง กันเบิดสุขูสุคนสุมงสุบอลสบายดียามแรงแรงพี่น้องเนาะ พบพ่อกันกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย หาก็มาแต่หันสีเขียว โอ้ยมืดฝนพี่น้องเอ้ยทั้งผู้ มืดแท้มืดว่าฝนนะพี่น้องเอ้ย ฝนแห้งพี่น้องเนาะอยู่บ้าน หลังสีเขียวอยู่หันสีเขียว มาบ้านปังบัดฝนบ่มีพี่น้องเอ้ยโอ้ยสร้างว่าแท้นี่ ป่าสิลงนี่ป่ะนี่ สิพาพี่พี่น้องลงยามโตงก่อนพี่น้องเอ้ย ลงยามโตงลองเบิ่งก่อน ฝนบ่แห้งช้ำมาบ้านปังนี่ ติดฝนตั้งแต่ ประมาณสี่โมงพี่น้องเอ้ยอยู่หันสีเขียว มาบ่ได้ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเนี่ย เข่าคว่ำอย่าก้มเลยได้พี่น้องเอ้ย เข่าคว่ำสิก้มมึงมึงให้เบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ยเข่าพอมินี่ คว่ำสิก้ม ตัวยังซี่ก็มีตัวก้มก็มี โอ้อีปูพี่น้องอีปู นี่โอ้ฝนออกมาแล้วฝนไตเลยได้นี่ เบิ่งเก็บไปนำ ปูก็ได้เทื่ออยากแกงใส่หน่อไม้หน่อมัน ปูนาเมื่อจีปนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เด็เขา เขามินี่พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังงาม กำลังออกกำลังสิก้ม เสมอกันเจ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่งขันว่างามแล้วก็บ่เพิ่งขันว่าขี้ไล่ เขาปีนี้กลางๆ มึงดูโหทางบ้านสีเขียวด้วยฮะพี่น้องมืดเป็นโงนอยู่ฮะ มาทางบ้านปังฝนบ่เฮียงโอ้ สิมีป่าลงบ่เด้แนวนี้ คิดว่าอาทิตย์หน้าพี่น้องเอ้ยจังสี เป่งน้ำ เป่งน้ำออก นี่กำลังก้มเลยเด้เนี่ย รอให้ สีอยากเหลืองๆซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาจากเป่ง มาเป่งไว้แล้วก็ ยันเพิ่นบ่เต็มเม็ดเต็มห่วงบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เขาก็ได้มื้อเช้านี่เตียนถอดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเฮาสิพาไปเบิ่ง ห้างใหญ่หน่อยปานนี้เด้ห้างเตียน นี่แหละมาว่าสิมายามโต้ง เช้านี่ก็ได้แต่บ่ได้ถ่ายคลิปดอก เพื่อว่าย่านนั้น ป่าเบือนว่ะ มายามเบิ่ง เตียนผัดตอดซะเช้านี่ สองแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอด งอนแน่พี่น้องเนาะตอดหัวนี่ทั้งหลังนี่ แล้วก็ตอด หลังแน่อันนึงแม่นึง ยังเสียงปอกแป๊กปอกแป๊ก น้ำห้องบไหลซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ยังแตนนี่ ป๊อดโทษพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเด้อนี่ เฮาลงมายามโต้งตัวได้ทื่อ อืมเห็นอยู่บ่พี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ป๊าดโธ่ แตกยำยาบอยู่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เฮาบ่เห็นว่าเพิ่นมาเมื่อเช้านี่เอ้ยบ่เห็นบ่บ่เห็นว่าเพิ่นอยู่ในนี้ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยโดนเมื่อเช้านี่สองแม่ จัดไปเนาะๆสองแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขาดสิเจ็บ มึงมึงมึงตรงเขาก่อน ปูมีป่าอยู่ป่ะเนี่ยอย่าได้อย่าได้แตนเอ้ย บ่มีช้ำพี่น้องเอ้ย ใช้หม้อช้ำ บ่มีบ่มี แม่วุ่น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 เมื่อเช้าเนี่ย หังกะอยากยามบ่ทันได้ยามจำดอกเมื่อเช้าเนี่ยหังกะจับแย่งขึ้นเบิ่ง ก็เออว่ามันบ่มีแล้วว่ะ เพราะว่าวี่มาใส่โหลดจักมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย ปั๊บเขาสันงอนแห้งกระปบปบแห้งก็ไล่วุ่นวุ่นน้ำลังใส่อันเขากลางหลังอีกแม่หนึง ปึ๊บเขาอีกอุ้ย แล่นมาพี่เลยเมื่อเช้าเนี่ย เฮ้ยมาตั้งรักได้อยู่อัน สนข้างหน้าพี่พี่น้องพี่มาพี่ ปาดเถอะเจ็บขนาดไหนโดนสองแม่เต็มเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ฝากไว้หันละ หันฝนแห้งนี่มื้ออื่นนี่ยันยามบ่ได้อยู่เนี่ย แตนเพิ่นสิอั่น ยามไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิไป ยามเบื้องหลังอยู่น้องอีกพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงแหละ มาลุ้นน้ำกัน บรรยากาศยามแรงๆกำลังสิมืดพี่น้องตอนนี้หกโมงกว่าเลยเอ้ย ห้าโมงกว่า หางยามนี่นะ ห้าโมงตะเวนอยากตกดินเนี่ยได้พี่น้องนี่หกห้าโมงครึ่งนี่ตะเวนลงแล้วเนี่ย ยามไก่สิเกี่ยวเขา เดือนตุลาเนี่ยเนาะมื้ออื่นก็วันที่หนึ่งบ่ ยามถึงมาถึงเดือนนี้เลย ตะเวนลงไว้พี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่ง ตรงอยู่น้องอีก ไม่อยู่ไสอันนี้ หึ โอ้นี่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นึกว่าอยู่ในสีได้ใช่ดอก งูกินเขียด ไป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  จักหน่อยอัน งูสิพ่ออีก โอ้งูกับเขาคอกเองเลย คือเก่งแต่เด้งูข่อยเนี่ย หมักแตงพวกงามพี่น้องเนี่ย เบิ่งเบิ่งพาแวะเพิ่งหมักแตงอีกก่อน ป่าสงสัยบ่ลงเลยแหละพี่น้องเอ้ย กำลังงามพี่น้องเอ้ยหญ้าเฮาอันนี้ หญ้าปลูกให้งัวเกี่ยวให้มื้อเช้าเนี่ย แล้วกะวานนี่ก็เมื่อก่อนหัน สามสี่มื้อเลยเด้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวให้เพิ่น เกี่ยวแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่ เดยังดอนน้อยหนึงมื้ออื่นเกี่ยวให้อีก เสียดายแต่ปลูกน้อยโพดพี่น้องเอ้ยปีนี้ ปีหน้าสิว่ากันไหม สิปลูกไหมปีหน้านี้ เอาเพิ่มอีกสักสองโลพี่น้องเนาะ นี่แหละเขตหัวมองเฮาไม้ไว้นี่ สิเฮ็ดหัวไว้ ปลูกพอได้ไว้เกี่ยวให้งัว เด้พี่น้องเอ้ย โอ้กำลังงามเด้อเนี่ย แตงเท่าแม่ปลูก มันคือหล่นเบิดพี่น้องอันนี้ นี่กำลังอยากใส่หมาก ดอกมันคือหล่นมัดอันนี้ เออเป็นยังไงดีพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่หมากนี่ใหญ่เติบเลยเนี่ย เด้พี่น้อง เป็นอะไรเนาะหล่นเนาะหรือว่า เฮาบ่ได้เด็ดใบมันนี่บ่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเด็ดออกหลายเติบอยู่ เท่าแม่ปลูกสามคู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันบ่ออก ในหมักแตงเก่าบ่หรือในใด มันแปลงเครื่องหมักแตงก่อนพี่น้องเอ้ย ไป มา ออกเขาละ เลยอยู่เด้อ เหยียบเชือกนี่นะ มาไหม ของขาของแข็งเลย นะ โอ้ โอ้ ลบ มาเห็นไหมมามา เหยียบเด้อ คายยังนะ มามา ออกนะที่ละ มามามา มารักกันสิ ผูกไว้ยำแรงพี่น้องเอ้ยให้คนทำ เบิ่งเบิ่งยับไปเด้อยับไปเด้อ มีไปส้นนี่ สายส้นสายส้น ผูกสี่แม่พี่น้องเอ้ย เบิดสี่แม่ผูกไว้แม่ใหญ่สี่แม่ ไปพยายามเมืองตรงพี่น้องเอ้ยคำเลย สิบืนลงมาอยู่บ่เด้ สงสัยมือแรงนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิมาอีก มาสองรอบเลยแต่บ้านปังยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำพ่นแบบอ่างนี่ น้ำมันบ่ไหลซ้ำตรงก็ได้ สิบืนอยู่บ่นี่นี่ ตั้งกล่องก่อนพี่น้องเอ้ย มีหรือเปล่า มีไหม มีเปล่า บ่บืนบ่ <laughs> บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ไหล น้ำบ่ไหลบ่มีซับ โอ้ยปูตัวเดียวนี่ก็บ่เอาซ้ำดอกพี่น้องเอ้ย เอาไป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  บ่ได้หมูซ้ำนี่ น้ำบ่ไหล นี่ มุ้ยเขาน้ำเลย เอาอุ้ยนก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  โอ้โหไปแล้วพวก โอ้ย นกกำลังอยากนอนพี่น้องเอ้ย กำลังมืด บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก มุ้ยหดปูหดป่าซ้ำ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ฮอดประมาณซ้ำพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าถ้าฝนตกจากสิพาลงมาหยามไม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอกันไม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้สำบายดี